จัดหนักแบบตะโกน ชาคริต แย้มนาม พรีเซ็นเตอร์ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรส พร้อมด้วย สอง ผู้บริหารคุณเอย-พรภิชญา โพธิ์ทอง ผู้ก่อตั้ง คุณนิก-ธีระพันธ์ ไชยวงษา กรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัด เดินหน้าแจกโชครับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในแคมเปญ ซองเก่าเลอรส ลุ้นเงินล้านครั้งที่ หนึ่ง ประเดิมไลฟ์มอบรางวัลใหญ่ครั้งที่ หนึ่ง ทองคำมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ให้กับลูกค้าที่ส่งซองเปล่าเลอรสเข้ามาร่วมสนุกโดยแบ่งรางวัลจุกๆ ออกเป็นทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท จำนวน หนึ่งร้อย รางวัล และทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท จำนวน หนึ่ง รางวัล รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง รางวัล ท่ามกลางสักขีพยานมากมาย และกองทัพสื่อมวลชน ณ ไพเรท สตูดิโอ
รางวัลรางวัลวันนี้นะครับ รางวัลทองคำนะครับ มูลค่าหนึ่งหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งร้อยรางวัลครับ และรองทองคำนะครับ มูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งรางวัลครับผมครับ ใช่ครับแจกรถเบนซ์รอบต่อไปครับผมครับ
รวมรางวัลมูลค่าทั้งหมดเลยประมาณมูลค่าเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้สิบกว่าล้านครับผมครับสิบกว่าล้านเลยฮะก็แสดงความดีใจกับกับตัวแทนกับผู้ที่ขายของเราด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งเขาเราไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นตัวแทนที่ได้นะครับ ทั้งเขาทั้งซื้อทั้งกินแล้วก็ไปขายต่อครับ นอกจากจะมีกำไรจากการขายแล้วครับ ก็ยังได้ลุ้นรางวัลกับเราด้วยครับผมครับ
ครับก็เป็นหน้าที่ในในในฐานะพรีเซนเตอร์นะครับผมวันนี้ก็มาร่วมสนุกในการเอ่อจับรางวัล เราก็ลุ้นเราก็ลุ้นมาก <laughs> ลุ้นตามไปด้วยลุ้นเหมือนกับว่าเราส่งชื่อเข้ามาเองนะครับแต่ว่าเราส่งมาแล้วแต่เราจะส่งชิงรถเบนซ์ <laughs> ครับผมใช่ครับก็สนุกแล้วก็ยินดีกับเอ่อลูกค้านะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณนิกบอกว่าไม่น่าเชื่อนะก็เป็นทั้งตัวแทน
ใช่ครับ
กินเองด้วย ยังมีได้มีโอกาสมาลุ้นโชคแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ไปด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งนะครับผมผมเชื่อว่าในครั้งหน้านี้ ซองเลอรสต้องคูณขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าแน่นอน เพราะว่าแจกกันสี่อีกสี่รอบด้วยกัน
ใช่
รถเบนซ์อีกสี่คัน คันละสองล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมก็นี่แหละครับถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้
ครับ
มีลูกค้าที่น่ารักแบบนี้ ก็จะมีกิจกรรม
ดีๆอย่างนี้
สนุกๆแบบนี้ใช่มาให้กับลูกค้าอยู่เสมอแน่นอนครับ
ใช่ครับ มียิ่งใหญ่แน่นอนครับ เรือรถไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
เออรอบหน้านี่บ้านเลยหรือเปล่า
อืม
โอ้โห อันนี้ต้องต้องอยู่ที่คณะกรรมการนะฮะ
อ่าฝากหน่อยค่ะอยาก
อ่าเร็วๆนี้นะครับ เรือรถก็จะมีนะครับ อ่าก๋วยจั๊บยวนนะครับ จะมีอ่าสองรสชาติด้วยกันนะครับ รสชาติดั้งเดิมแล้วก็รสชาติต้มยำครับผมครับ แถมยังไม่พอนะครับ เรือรถของเรานะครับ จะมีแฟรนไชส์ลูกชิ้นนะครับ เป็นลูกชิ้นเรือรถนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเอ้ยอีกอย่างหนึ่งผมขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับ อันนี้ก็คือ
อ่า
แฟรนไชส์ของเรานะครับ จะ ผ่อนได้นะครับ เราจะไม่เก็บแบบ เป็นก้อนเราไม่เอาครับ เราเราผ่อนครับ เราผ่อนให้ผ่อนได้ครับ เพื่อว่าใครที่มีเงินไม่พอหรือว่ามีเงินจำกัดนะครับ จะได้เข้าถึงอ่าแฟรนไชส์ของเราได้ครับผมครับ